สวัสดีครับ ใช่ครับผม ครับผม ได้ครับผมเดี๋ยวขอทราบชื่อคุณแม่นะครับผม อ๋อแม่ซีบางโพนะครับผม ใช่ครับผม ครับผม อ๋อ อืม ครับครับ อ๋อครับแม่ ได้ครับครับครับแม่ครับผม ใช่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 ครับผม ครับผม ครับผมครับผม ครับผม ครับขอบคุณครับผมครับผม คุณแม่บางโพครับ สี่ตะกร้าจากบางโพ
คุณแม่บางพูนครับสี่ตะกร้าครับสี่ตะกร้าครับ คุณลุงจัดด้วยนะครับ
กิจการคุณลุง
ครับ ครับ แม่ก็บอกว่าเดี๋ยวให้ท่านเลยเพราะว่า มัน มันจะมาแล้ว
ปิดแบบ
เออเพราะว่ามันราหูมันจันทร์เต็มดวงมัน ก็ ไม่ดี
มันไม่ดีเนาะ
ไม่ดี
ปิดเลยแบบ
ก็ปิดก็ขายเอาของแม่ก่อนของแม่เอามาพุทธก่อนสี่ตะกร้าแล้วพรุ่งนี้เช้าเราค่อย มาใหม่ตอนเช้าก็ได้แล้วทีนี้
โอเคโอเคโอเค
เอาดีกว่า มันพูดตรง
ให้กินคนเดียวเลยเนาะ
เอาสี่ตะกร้าครับนั่นแหละเออ
ให้กินคนเดียวเลยเนาะ กินตะกร้า
เออเดี๋ยวค่อยให้ไม่สร้อยหลังก็ได้
ไม่ขายแล้วจะปิดแล้ว
ฮะ
นี่ครับ อันนี้ดีไอ้ไม่แน่ไม่อันนี้หรอก
ราหูอมจันทร์แม่ซีเขาทัวมา
ลงจันทร์นะครับ
อ๋อ
ต้องขายมันนั่นแล้ว โอ้นี่มันก็จะทุ่มหนึ่งแล้วไง
ใช่ใช่
เนี่ย เที่ยงก็ต้องเรียบร้อยทุกอย่างหมดแล้ว
เอาเกียนมาให้กันเดาหัว
สี่ใกล้สี่
ก็ ขออนุญาตนะครับ วันนี้ขออนุญาตนะครับ ก็จะขายแค่นี้เนาะ
ก็เรียกว่าก่อน
แค่นี้พอนะครับ ก็ว่าเรามันพระใหญ่ครับ หรือเรื่อง
ราหู
ราหูอมจันทร์นะครับ เราก็จะขายแค่นี้นะครับ ก็น่าจะปิดกล้องเลยนะครับ ก็ให้ปุ๊กกี้กินเสร็จแล้วจะปิดกล้องนะครับ ก็ถ้าแม่แม่ซีท่านใดจะสนับสนุนก็
ไม่ได้อะไร
พรุ่งนี้เช้านะ
มีเช้า
ไม่ขายไม่ขายไม่ขายแล้ว
พรุ่งนี้เช้านะครับ น่าจะขายพรุ่งนี้เช้านะครับ ก็
คนนั้น
โยนนั่นเลยอยู่วะ
มีแม่แม่ FC เตือนเรามาก็ขอบคุณแม่แม่ FC นะครับที่ว่ามาเตือนเรื่องเราเรื่องนี้เราก็ไม่เคยรู้เนาะ ไม่เคยรู้นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ขออนุญาตปิดไลฟ์เพียงแค่นี้นะครับ
เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวแม่ ออเดอร์ได้ที่ชุมชนเหรอลงมาที่ชุมชน
ถ้าท่านใดจะออเดอร์ของวันนี้นะครับแต่พรุ่งนี้เราก็ความจริงเราก็ไม่อยากไลฟ์นะครับ
อืม
เพราะว่าเราจะปิดอยู่แล้วเนาะมันหลายวันมันต่อกันหลายวันนะครับถ้าแม่แม่ท่านใดอยากสนับสนุนก็ เราจะลงไว้เนาะ
ชุมชน
ที่ชุมชนนะครับเพราะว่า ก็ขอมัน เชื่อเนาะ เชื่อในเรื่องแบบนี้บ้างก็ดีนะครับ
เออ
ใช่ครับก็น้องช้างของเราท้องด้วยนะครับก็ น้องปุ๊กกี้ขึ้นหมดแล้วก็ขออนุญาตปิดกล้องเลยนะครับก็น่าจะต่อกันที่ตอนเช้าครับตอนเช้าหรือ น่าจะเช้าเลยเนาะ
เช้าเลย
เช้าเลยนะครับ เพราะว่า <coughs> ตอนแรกก็จะไม่ไลฟ์นะครับเราจะไลฟ์ให้หมดวันนี้ครับแต่ แม่แม่ซีท้วงติงเรามาแล้วก็ เราน่าจะเชื่อเขาบ้างเนาะเราท้วงติงเข้ามาขอบคุณแม่แม่ซีนะครับที่มาเตือนสติเรานะครับ เพราะว่าอาหารที่เหลือแล้วก็น่าจะไปพรุ่งนี้นะครับตอนแรกว่าจะไลฟ์หมดให้วันนี้แล้วพรุ่งนี้จะหยุดนะครับเราก็ไม่ได้ ดูเรื่องเลิกเรื่องอะไรครับเรื่องวันเรื่องอะไรด้วยนะครับก็ ขอบคุณแม่ๆนะครับที่มาสนับสนุนนะครับก็ เราก็จะปิดไลฟ์เพียงแค่นี้นะครับก็ ออเดอร์วันนี้นะครับเราก็จะยกไปพรุ่งนี้นะครับตอนแรกว่าจะไม่ไลฟ์พรุ่งนี้นะครับพอดีมาเจอ คุณแม่มาเตือนว่า มันเลิกไม่ดีเนาะใช่ไหมเนาะ
เออ
วันนี้เลิกไม่ดีนะครับก็เราไม่ไลฟ์นะครับก็ เชื่อไว้ค่ะขอบคุณมากครับคุณ พาวิดานะครับ พาพิดานะครับจาวิดานะจาพิดาเนาะ ก็ขอบคุณนะครับก็ขออนุญาตปิดไลฟ์ครับยอดวันนี้นะครับขออนุญาตให้แม่ถ้าจะสนับสนุนก็เราจะ ใครจะล่วงหน้าเนาะ
ใช่
เราจะลงไว้ที่เพจนะที่ชุมชนนะครับก็ขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะครับเราก็จะปิดไลฟ์เลยนะครับขอบคุณมากๆครับ ปิดเลยเนาะ